<laughs> เรื่องกดดันนะเนี่ยโอ้โห
อีกไม่นานเซฟกระทะห้างก็จะถูกปิดตำนานตามสมพงษ์เลือดทหาร กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้สารแหนติ้วนะครับเนาะก็จะพาท่านผู้ชมไปสารแหนเรื่อง
นั่งกินข้าว
เซฟกระทะห้างนะครับ แล้วก็ขอสารแหนเป็นคลิปสุดท้ายหากไม่มีประเด็นอะไรหลังจากนี้ขึ้นมานะครับเนาะท่านผู้ชมครับการที่ผมนำเสนอข่าวมานะครับเกี่ยวกับเชฟกระทะห้างหลายคลิปนะครับเนาะก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายก่ายกองครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะแล้วก็ทยอยตอบหลายๆคอมเมนต์ท่านผู้ชมจะทยอยตอบทุกคอมเมนต์ท่านผู้ชม แล้วก็นะครับมีคอมเมนต์นะครับบอกว่านะครับพอเธอ ให้เขามีโอกาสไปทำมาหากินเนี่ยเขาไม่มาตอบโต้แล้วเนี่ยเอาเรื่องใหม่เนาะอย่างนั้นท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมน้อมรับนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาติติง เพราะว่าท่านเป็นคนชม ท่านมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ท่านมีสิทธิ์ติติงได้ แล้วก็ท่านมีสิทธิ์ที่จะแนะนำมันขึ้นอยู่กับเจ้าของช่องจะฟังคนชมหรือเปล่าส่วนตัวผมนะครับ ฟังแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับเนาะที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับให้กำลังใจเรานำเสนอข่าวต่อไปนะครับเนาะท่านผู้ชมจะเห็นเสื้อผมนะครับ เนี่ยนอร์เวย์ท่านผู้ชมเสื้อเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ในไทยนะครับ หาซื้อในไทยอาจจะไม่มีท่านผู้ชม เสื้อตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้ไปอยู่ประเทศนอร์เวย์นะครับแฟนคลับนะครับที่อยู่ประเทศนอร์เวย์นะครับเขาซื้อแล้วก็ส่งมาให้ผมใส่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเซฟกระทะห้างกับสมพงษ์เลือดทหาร เพราะว่าหลายคนคงจำไม่ได้ หลายคนคงลืมอ้าวเกินนิดๆก็ได้ก็แล้วกันท่านผู้ชมก็คือนะครับสมพงษ์เลือดทหารนะครับ มีข่าวโด่งดังมากท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นคนขับแท็กซี่ท่านผู้ชม ก็นะครับบอกว่าขับแท็กซี่แล้วนะครับ ก็มีฝรั่งนะครับนั่งแท็กซี่ไปนะครับ ไปส่งที่สนามบินดอนเมืองท่านผู้ชม แล้วนะครับ สมพงษ์นะครับก็ได้โพสต์นะครับ บอกว่าเก็บกระเป๋าสตุ้งสตังค์โอ้โหของชาวต่างชาติได้มีเงิน2 ล้านหรือ20 ล้านผมจำไม่ได้เดี๋ยวมีข่าวท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหน เรื่องนี้มันมีมูลมันมีข้อเท็จจริง แล้วก็การที่เซฟกระทะห้างออกมาทำแบบนี้เซฟกระทะห้างเนี่ยนะครับเนาะเขาบอกว่าน่าจะมีความผิดคอยติดตามชมนะครับเนาะการที่ผมนำเสนอข่าวเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ไปโกรธไปแค้นขอบอกตรงๆนะครับไม่ได้โกรธแค้นเซฟกระทะห้างนะครับเขาก็เป็นผู้ทำอาหารแหละเขาจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันมีนะครับมันมีข้อหนึ่งนะครับว่าเหตุใดนะครับเซฟกระทะห้างไม่ออกมาชี้แจงว่าทำไมเขาถึงบอกว่าตัวเขานะครับไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับโปรไฟล์สวยงามนะครับ แล้วก็เอาไปเอามาก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปต่างประเทศ คือการที่ผมนำเสนอเพียงบอกว่าเผื่อเซฟกระทะห้างนะครับเขาออกมาชี้แจงว่าเหตุผลที่เขาออกมาหนึ่งอาจจะเป็นว่าอยากจะโชว์สองอยากจะเรียกร้องความสนใจสามอยากจะโกหก FC ตัวเองหรือเปล่านี่ก็คืออยากจะให้เขาออกมาชี้แจงเนื่องจากครับเซฟกระทะห้างนะครับเขาออกมาขอโทษขอโทษแล้วขอโทษอีกถ้าติดตามช่องผมนะครับก็จะรู้นะครับขอโทษโอ้โหวันหนึ่ง 3-4 รอบท่านผู้ชมแล้วก็นะครับคำขอโทษของเซฟกระทะห้างเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยขอโทษท่านผู้ชมเด้อนะผมผิดผู้เดียวอย่าเอาลูกเมียผมมาเกี่ยวของเลยลูกเมียผมบ่ฮู้อีหยังเลยไปไสก็บ่ได้นอนก็บ่หลับท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับเขานะครับปกป้องลูกเมียเขาจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมก็เอาลูกเมียนะครับลูกหลานนะครับออกมาขอโทษ มันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับประชาชนเขาเล็งไปที่เซฟกระทะห้างสรุปแล้วคุณรักลูกรักหลานรักเมียคุณจริงหรือเปล่าคุณเอาออกมาแบบนี้หรือว่าคุณตั้งใจที่จะสร้างคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมาเพื่อเรียกยอดชมนะครับพอเขาทำอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วท่านผู้ชม3คลิปนะครับ7 ล้านกว่าท่านผู้ชมก็คือดราม่าท่านผู้ชมแต่ผมอยากให้เขาออกมาดราม่านะครับเรื่องที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเซฟนะครับมาจากนู่นต่างประเทศท่านผู้ชม พอเอาไปเอามานะครับเขาบอกว่าไม่ได้ไปไสเลยท่านผู้ชมแล้วก็นะครับการที่เขาอยู่ในนั้นนะครับเขาเป็นตำแหน่งอะไรที่แท้จริงเขาก็ไม่ได้มาพูดอันนั้นไม่เป็นไรเขาเงียบไปแล้วแต่เราที่เรานำเสนอเราก็อยากให้ประชาชนนะครับเข้าใจ บริบทที่เขาพูดออกมาว่าที่แท้จริงเนี่ยเขาสื่อถึงอะไรเขาต้องการให้ เกิดอะไรในตัวเขาเช่นรายได้2ความสงสาร3ความเชื่อมั่นในตัวเขานะครับคือถ้าเขาออกมาพูดเนี่ยแบบนี้เนี่ยประชาชนก็บางส่วนก็จะให้อภัยแต่เขาเลือกจะเงียบเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมก็จะมีนะครับคนที่เขาแบบนับถือนะครับเขาก็อาจจะบอกว่าเซฟกระทะห้างพ่อใหญ่เซฟกระทะห้างเจ้าเงียบซะเจ้าไม่ต้องมาออกมาตอบโต้ดอกเขาสิว่าจังใดกระสร้างเทศเจ้าเข่าไปเลยไปเลยไปตามเรื่องตามเล่าเจ้าอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆคือแถวข้างล่างว่าจังสั้นท่านผู้ชมเขาอาจจะได้รับคำนี้แต่นะครับพอคลิปเขาผุดขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเซฟกระทะห้างนะครับไปสอนเขาเรียกว่านักเรียนนะครับทำอาหารนะครับทำให้โรงเรียนนั้นนะครับถูกประชาชนชาวเน็ตเขาบอกว่าคุณหาคนสอนอาหารไม่ได้แล้วเหรอทำไมคุณเลือกที่จะเอาเซฟกระทะห้างไปสอนเขาเป็นเซฟจริงหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้แล้วก็การทำอาหารนะครับแล้วก็ตักอาหารมาเนี่ยนะครับว่ามันรสชาติเป็นไงเอานิ้วจุ่มแล้วก็จิ้มแล้วก็มาดู
สินค้าลดราคาสุดพิเศษแห่งปี ราคาที่คุณไม่อยากเชื่อแม้แต่ในฝันก็หาไม่ได้ เท่าไหร่กันนะ
5,000 บาท
ไม่ใช่ นี่คือสินค้าที่มีส่วนลดที่ใหญ่ที่สุด
3,000 บาท
ไม่เลย ตอนนี้เทมูจัด Flash Sale Furniture ราคาเพียง 99 บาทเท่านั้น ที่วางเท้าปรับได้ เอนนอนได้สบายสุดๆ พนักพิงก็ปรับได้ จะนั่งทำงานกับแล็ปท็อปก็เยี่ยม หรือเล่นมือถือก็เหมาะ มีช่องเก็บของด้านข้าง ใส่มือถือได้สะดวกมากเบาะนุ่มสุดๆ ปลอกถอดซักแยกได้ กันน้ำอย่างดี
บอกด่วนเลย จะซื้อยังไงได้บ้าง
ขอยืมมือถือหน่อย คลิกที่วิดีโอนี้ ดาวน์โหลดเทมูตอนนี้ แล้วมาร่วมสนุกเลย
Oh my god ซึ่งนะครับคนที่เป็นเชฟนะครับเขามองดูแล้วว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรที่จะทำแบบนั้นมันต้องใช้ช้อนนะครับใช้ช้อนชิมนะครับชิมใส่ปากปุ๊บช้อนต้องไม่ไปจุ่มในกระทะอีกนะครับอย่าลืมนะครับใครเป็นเซฟอะไรก็ตามแต่นะครับอย่าไปเอานิ้วจุ่มหรือเอาช้อนจุ่มมาชิมแล้วก็ไปลงในกระทะต้องมีถ้วยใส่น้ำนะครับสำหรับจุ่มช้อนสำหรับชิมนะครับอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าไม่มีจรรยาบรรณการเป็นเชฟการเป็นทำอาหารเพราะว่าชิมแล้วเอาช้อนที่ชิมก็ไปจุ่มขี้แควเจ้าก็ติดไปน้ำถ้วยนะครับสมมติคุณเปิดร้านอาหารไหมผมเตือนนะเนี่ยขี้แควคุณนะครับมันอาจจะติดไปกับช้อนนั่นแหละนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าเชฟกระทะห้างบ่แปลงแขวเลี้ยงเหลียงว่า <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมผมบอกตรงๆนะครับว่าชาวเน็ตตาแหลมตาลึกจริงๆสังเกตกระทั่งแขวเซฟว่าแขวเซฟเหลียงบอกเชฟไปแปลงฟันแน่ว่าทั้งสั้นนะท่านผู้ชมคำว่าเซฟนะครับมันใช่เลยนะครับเพราะว่าผมมองดูแล้วการที่เขาบอกว่าเขาเป็นเซฟแต่ไม่ใช่เชฟทำอาหารนะครับเป็นอาจจะเป็น safety cut safety ความปลอดภัยอะไรก็ตามแต่นะครับคนอีสานเขาก็หมายความว่าเซฟนั่นแหละก็คือเชฟนั่นแหละท่านผู้ชม รู้ไหมคนอีสานนะครับผมจะบอกให้นะครับเวลานะครับไปเอาง่ายๆนะครับไปพ่อใหญ่เสียพระห้างผมจะพาเจ้าไปกินเบียร์ กินเบียร์อย่างเจ้ากินเบียร์สร้างบอเขาก็ไม่ได้พูดว่าเบียร์ช้างเบียร์สร้าง <laughs> นึกออกไหมครับเบียร์สร้างนะครับเบียร์สร้าง คนอีสานไม่บอกว่าโอ้คุณสิพาสูไปกินเบียร์ช้างไม่ใช่ครับคนอีสานผมก็ยังเอิ้นเลยกินอีหยังละหำมักอีหยังโอ้ยผมมักกว่าลีโอไหมมักเบียร์สร้างมันค่อยจวดนะท่านผู้ชม มันเป็นได้นะครับเพราะว่าเขาพูดเขาไม่ได้หัวเราะการที่เขาออกนำคลิปตั้งแต่แรกๆเขาไม่ได้หัวเราะเขาไม่เหมือนผมที่ผมบอกเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมผมบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับผมไปทำงานอยู่ที่อเมริกานะครับผมพาประธานาธิบดีนะครับอย่างจับเป็นยูบูธจอร์จอย่างสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีอะไรผมก็ลืมแล้วว่าดีท่านผู้ชมพาไปยิงกระปอมไปคล้องกระปอมกันผมพูดไปผมก็ขำนะครับอันนี้ก็คือบริบทของผมก็คือผมล้อเล่นท่านผู้ชมแต่เซฟกระทะห้างเขาไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ยผมกินเงินเดือนมา 7-8 หมื่นต่างประเทศก็ไปมาแล้วไปมาเบิดนะครับประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศนั้น ไปเฮ็ดงานต่างประเทศมันสิยากอีหยัง มันบ่ได้เฮ็ดอาหารยุโรปเด้อยู่เนี่ยมันเฮ็ดอาหารบ้านเฮานี่แหละตำบักหุ่งลาบก้อยซอยแซ่ พูดท่านผู้ชม เขาไม่ได้พูดแล้วก็หัวเราะท่านผู้ชมคนที่เขาเข้าดูเขาเชื่อนะครับการที่นะครับแรงศรัทธาของประชาชนนะครับเชื่อถือคุณมานานจนมียอดวิวจาก1ล้านนะครับกลายเป็นก้าวกระโดดขึ้นมาเลยนะครับไม่กี่เดือนนะครับยอดมาอีกเพิ่มอีก1เท่าตัวกว่าด้วยตอนนี้นะครับแต่แล้วจังไหนท่านผู้ชมตอนนี้นะครับคน2ล้านก็ไม่ได้ดูเซฟกระทะห้าง2ล้านนะครับเพราะว่าอะไรนะครับกระแสข่าวมันออกแบบนี้เพราะว่าประชาชนเขาไม่ชอบคนขี้ตั๋วนะครับไม่มักคนขี้ตั๋วเขาก็เลยนะครับมองเลยผ่านไปนะครับเดี๋ยวสักพักเขาก็หายไปจากโลกโซเชียลหายไปจากจอเมื่อไม่มีใครพูดถึงเขาเลยนะครับเนาะแล้วก็นะครับหลายคนนะครับก็เห็นข่าวโน่นข่าวนี่ว่าเนี่ยข่าวเนี่ยพวกดังๆเนี่ยชาวบ้านดังๆดังขึ้นมาแล้วก็ทำตัวเหมือน เขาเรียกว่าคนเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยประชาชนนะครับเขาก็มองว่าอีกสักไม่นานนะครับอีกไม่นานนะครับก็จะต้องถูกลืมแล้วก็จะไม่มีใครพูดถึงแล้วก็เขาฝากถึงเซฟกระทะห้างด้วยนะครับว่าเอากระทะไปคืนเขาที่เขาซื้อกระทะให้เจ้าหลายๆ <laughs> บอกว่าเอาไปคืนเขานะเพราะว่ากระทะเขาเนี่ยเป็นเครื่องมือทำมาหากินเพราะเขาขายกระทะเจ้าถือกระทะเข้ามาทำอาหารเนี่ยนะครับพอเขารู้ว่าเจ้าไม่เป็นเซฟเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นอะไรเลยเจ้าขี้โม้มาตั้งแต่แรกนะครับอาจจะทำให้กระทะเขานะครับได้รับความเสียหายเท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเซฟกระทะห้างในหัวเสียงเหมียงมากมายนะครับชนิดแบบ คนที่เขาจับตามองเขามองจนถึงสลากที่ติดขวดเครื่องปรุงท่านผู้ชมอันไหนที่เซฟกระทะห้างนะครับเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาว่างั้นนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองผมอ่านในคอมเมนต์นะท่านผู้ชมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในการมีสปอนเซอร์เซฟกระทะห้างเพิ่นสิลอกสลากออกลอกยี่ห้อออก <laughs> ชาวเน็ตนะครับโอ้โหตาแหลมถึงขนาดแบบต้องไปดูขวดปลาร้าถ้าไม่มียี่ห้อที่เขาสนับสนุนเขาก็จะไม่ติดนะครับ <laughs> น้ำปลาอะไรก็ตามแต่นะครับที่เขาใส่ในเครื่องปรุงอาหารเนี่ยถ้านะครับเซฟกระทะห้างเนี่ยไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็จะไม่โชว์เขาก็จะลอกกระดาษออกอันนี้นะครับก็เข้าไปดูกันเองนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามเซฟกระทะห้างนะครับเนาะส่วนตัวผมแล้วนะครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยโกรธแค้นกันแล้วก็ไม่ขอโกรธแค้นแต่เราเป็นสื่อนำเสนอข่าวเรื่องต่างๆเกี่ยวกับดราม่านะครับเราจึงนำเสนอแล้วก็ขอบอกท่านผู้ชมอีกนะครับหากไม่มีประเด็นนะครับดราม่าเกี่ยวกับเชฟกระทะห้างเชฟกระทะห้างเขาไปทำอาหารเหมือนเดิมครับจะทำอะไรก็ตามแต่เขาไม่มีออกมาตอบโต้หรือออกมาชี้แจงไม่มีประเด็นอะไรผมยืนยันนอนยันตีลังกายันว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องเซฟกระทะห้างอีกขอเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายแต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นนะว่านะครับถ้ามีประเด็นผมออกมานะครับเพราะว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวนำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับยังไม่รู้นะครับว่าสมพงษ์เลือดทหารเขาเป็นใครเขาทำอะไรทำคล้ายๆเซฟกระทะห้างไหมผลสุดท้ายสมพงษ์เลือดทหารโดนอะไรบ้างถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมเรื่องนี้พร้อมๆกันเชิญครับ
1 สิงหาคม 2540 เกิดเรื่องฮือฮา เมื่อชายปริศนาอ้างตัวว่าเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามบินดอนเมือง โทรศัพท์แจ้งสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง ว่ามีแท็กซี่พลเมืองดี เก็บกระเป๋าเงิน 20 ล้านบาท และทรัพย์สินต่างๆ มาส่งคืนเจ้าของ ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติ ที่อาคารผู้โดยสารสนามบินดอนเมือง สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับเจ้าของเงินเป็นอย่างมาก ก่อนมีการประกาศตามหาแท็กซี่พลเมืองดี ต่อมาสมพงษ์เลือดทหารได้โทรศัพท์เข้ามาที่รายการวิทยุ ยืนยันว่าเขาคือคนขับแท็กซี่พลเมืองดีคนนั้น พร้อมเปิดฉากเล่าวีรกรรมอันน่าประทับใจ ว่าช่วงเช้าได้รับผู้โดยสารชาวต่างชาติชื่อมิสเตอร์จอห์นพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบ และกระเป๋าถืออีก2ใบ จากโรงแรมย่านสุขุมวิทพาไปส่งที่สนามบินดอนเมือง เมื่อส่งผู้โดยสารแล้วก็รับผู้โดยสารชาวต่างชาติรายใหม่ จากสนามบินดอนเมืองไปส่งย่านราชเทวี ก่อนที่ผู้โดยสารรายใหม่เห็นกระเป๋าตกอยู่ใต้เบาะนั่ง จึงส่งให้ก่อนลงจากรถไป เมื่อเปิดดูจึงพบเงินจำนวน 20 ล้านบาท เขาจึงรีบนำไปส่งคืนเจ้าของคือมิสเตอร์จอห์นซึ่งนั่งน้ำตาซึมอยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสาร
ขายทองขายอะไรโอ้ เห็นในกระจนตัวเองตัว
เมื่อเห็นคนขับแท็กซี่ถือกระเป๋ามาคืนถึงกับโผเข้ากอด
มันสิไม่รอด
เพียงชั่วข้ามคืนสมพงษ์เลือดทหารก็ดังเป็นพลุแตก
<laughs>
สื่อทุกแขนงนำเสนอวีรกรรมอันน่าชื่นชม ช่วยกอบกู้ภาพลักษณ์ของประเทศ หลายหน่วยงานมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย เขาต้องเดินสายออกรายการทีวี ที่พากันแย่งคิวสัมภาษณ์ ยกย่องผู้ทำความดีไม่หวังผลตอบแทน แต่จู่ๆสังคมเริ่มตั้งข้อสงสัย ว่าคำกล่าวอ้างของสมพงษ์ไม่มีหลักฐาน และไม่มีพยานยืนยัน ต่อมาพลตำรวจตรีกว้างชันศิลป์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวในขณะนั้น สั่งระงับการมอบรางวัล หลังมีพิรุธหลายอย่างจึงเข้าตรวจสอบ พบว่ารปภ.ชื่อวิโรจน์ซึ่งเป็นผู้โทรศัพท์ไปแจ้งที่สถานีวิทยุ และมิสเตอร์จอห์นเจ้าของทรัพย์สินไม่มีตัวตน รวมทั้งการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตามเวลาที่สมพงษ์ให้ข้อมูล ไม่พบเหตุการณ์ตามที่กล่าวอ้าง และการพิสูจน์เสียงทางโทรศัพท์ทำให้กระจ่างว่ารปภ.วิโรจน์กับสมพงษ์คือคนเดียวกัน สุดท้ายเขาจนมุมยอมจำนนสารภาพว่ากุเรื่องทั้งหมดขึ้น เพียงต้องการล้อเล่นเท่านั้น แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะสื่อปั้นเขาเอง สมพงษ์ถูกศาลพิพากษาจำคุก1 ปี 6 เดือน ในข้อหาฉ้อโกงประชาชน แต่ด้วยความประพฤติเรียบร้อยเป็นนักโทษชั้นดี
เมียน้อย
เขาติดคุก1 ปี 2 เดือน หลังพ้นกำแพงเรือนจำ เขาก็ทิ้งอาชีพขับรถแท็กซี่
ให้เขาเอ้ยนั่งก่อนนี่หนู
ยึดอาชีพนักร้องห้องอาหาร
หนู
ปิดตำนานแท็กซี่ลวงโลก
ไก่มาทำไมล่ะเหมียวฮะ นะครับ อืม
Hey bro ยังวะ